ว่าอาจารย์ก็จะสอนธรรมะตามหลักคำสอนที่พระเจ้าเนี่ยทรงเมตตากล่าวสอนเอาไว้ในปัจจุบันที่เราสามารถศึกษาได้จากพุทธวจนะก็ได้พระไตรปิฎกก็ได้หรือว่าครูบาอาจารย์ก็ได้ที่สามารถสั่งสอนบทอรรถบทธรรมให้เราเข้าใจโลกตามความเป็นจริงได้ในปัจจุบัน ก็ถ้าเราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สังคมได้ตรงไหนที่เราช่วยได้เราไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อผู้อื่นถ้าเราสามารถช่วยได้มีกำลัง พอที่จะสามารถช่วยมีทรัพย์สมบัติเงินทองพอที่จะสามารถช่วยได้ ก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับสังคมบ้างพวกเราก็เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะว่าเราต้องทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อนเมื่อเราได้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตนเองดีแล้วเนี่ยเราถึงจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตให้ดี ทุกคนเนี่ยมันมีความทุกข์เป็นที่ตั้งไม่ว่าจะคนพิการหรือไม่พิการมันมีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น ไม่มีใครในโลกนี้ไม่มีความทุกข์คนพิการบางคนอาจจะมีความสุขมากกว่าคนสมบูรณ์แบบก็ได้ไม่แน่เราจำไว้ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบของร่างกายแต่มันอยู่ที่ความสมบูรณ์แบบของจิตใจต่างหากความทุกข์ไม่ทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกมันอยู่ที่ภายในใจถ้าใจเราไม่ทุกข์มันจะไม่มีอะไรทุกข์เลยเหมือนกับพระอรหันต์นะ พระอรหันต์เนี่ยแม้จะมีความเจ็บป่วยได้ไข้ทางกายก็ตามนะแต่พระอรหันต์จะไม่เจ็บป่วยทางใจเมื่อพระอรหันต์ไม่เจ็บป่วยทางใจความทุกข์ร้อนในใจย่อมไม่มีแก่พระอรหันต์พระอรหันต์จึงไม่มีความทุกข์ร้อนสิ่งใดในปัจจุบัน ดังนั้นความทุกข์ทางกายที่เกิดขึ้นแล้วมีก็มีไปตามอัตภาพตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่าให้ไปเกิดความทุกข์ร้อนในใจเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเพราะถ้าเรามีความทุกข์ร้อนในใจเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเราจะเริ่มไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้เรารับรู้ไว้ตามความเป็นจริงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเรากระทำกรรมใดไว้เราต้องได้รับผลของการกระทำนั้น วิบากอย่างเบาของการทำปาณาติบาตจะเป็นไปเพื่ออายุสั้นหรือมีโรคภัยไข้เจ็บมากหนึ่งในความพิการของเราเนี่ยเปรียบเหมือนลักษณะของการที่เราเนี่ยต้องรับวิบากกรรมจากกรรมเก่าของเราที่เราอาจจะเคยทำปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ไว้ในอดีตชาติเคยเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากไว้ในอดีตชาติชาตินี้มันเกิดมาเลยต้องพิกลพิการในการที่จะเสียดวงตาบ้างสูญเสียการมองเห็นบ้างหรืออะไรกันไปดังนั้นขอให้เราเนี่ยยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงและสำรวมระวังในชาติปัจจุบันนี้อย่าไปทำกรรมแบบนั้นอีกถ้าเรากลับไปทำกรรมแบบนั้นอีกคือไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกามไปพูดโกหกไปดื่มสุรามันจะเป็นการซ้ำเติมตัวเองเพราะเรามองไม่เห็นโทษภัยแห่งกรรมคือการกระทำของตัวเราเองถ้าเราเห็นโทษภัยของกรรมคือการกระทำของตัวเราเองเราเห็นแล้วว่าวันนี้มันมีวิบากกรรมจริงๆมันมีชาติหน้าชาตินี้จริงเพราะถ้าไม่มีชาติหน้าไม่มีชาตินี้ เราจะเกิดมาเป็นคนตาบอดได้ยังไงถูกต้องไหมเราจะเป็นคนที่ไม่สามารถมองเห็นในทางสายตาได้ยังไงแสดงว่ามันมีกรรมเก่าที่ระบุความเป็นเหตุปัจจัยความเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้เราต้องเป็นคนพิการทางสายตาในวันนี้ได้แสดงว่ามันมีกรรมเก่าเป็นตัวระบุเผ่าพันธุ์เราในปัจจุบันขณะดังนั้นถ้าเรารู้และยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าความพิการนี้มันเกิดจากกรรมเก่าเราในอดีตก็คือการกระทำเราจำไว้กรรมแปลว่าการกระทำการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความคิดในใจ นี้เรียกว่ากรรม กรรมไม่ใช่คนดลบันดาลไม่ใช่กรรมไม่ใช่มีอะไรลิขิตไม่ใช่พรหมลิขิตถ้าเราไปคิดแบบนั้นเรามีความเห็นผิดเราจะเกิดความท้อแท้ใจเราจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในการใช้ชีวิตเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีความเห็นผิดเราไม่ได้มีความรู้ความจริงในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงมันเลยทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ร้อนในใจว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเกิดมาพิกลพิการดวงตามองไม่เห็นทำไมเราต้องไม่เหมือนคนอื่นทำไมเป็นพระเทพเทวาไม่รักเราหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเจ้ากรรมนายเวรดลบันดาลให้เราเป็นแบบนี้เราจะต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไหมถ้าเรามีความเห็นแบบนี้เรียกว่าความเห็นผิดถ้าเรามีความเห็นผิดแบบนี้เราจะจมกับความทุกข์แบบนี้ไปตลอดจนวันตายแต่ถ้าวันหนึ่งเราเข้าใจอย่างถูกต้องว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตรงหน้าความพิการที่เรากำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันมันเกิดจากการกระทำของเราเองในอดีตชาติ ถ้าเรายอมรับแบบนี้ได้ชาตินี้เราจะแก้ไขมาได้ด้วยการอะไรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่ในปัจจุบันไม่มีใครในโลกนี้สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตที่จบแล้วไปได้แต่เราสามารถแก้ไขปัจจุบันขณะได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้การแก้ไขกรรมในปัจจุบันเราต้องแก้ไขยังไงกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเราเรียนรู้แล้วว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราต้องมีความพิการเช่นนี้ดังนั้นเราจะสำรวมระวังไม่กลับไปทำเหตุปัจจัยนั้นให้เกิดความพิการต่อไปอีกในชาติหน้า ดังนั้นวันนี้ชาตินี้เราเป็นคนพิการไม่ได้หมายความว่าชาติหน้าเราจะต้องพิการแบบเดียวกันในปัจจุบันขณะถ้าเราทำปัจจุบันขณะดีเพราะการกระทำกรรมในปัจจุบันไม่ว่าจะกรรมดีก็ตามไม่ว่าจะกรรมชั่วก็ตามมันจะส่งผลต่อไปในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นชาติหน้าต่อไปมันก็มีแล้วเราทำสิ่งใดไว้เราก็ต้องรับผลเสวยผลแบบเดียวกับชาตินี้ที่เราต้องรับผลเสวยผลจากการพิการ คนพิการไม่ได้เป็นบุคคลชั้นที่สองของสังคมเราเป็นบุคคลปกติแต่เรามีความบกพร่องทางกายเพียงเล็กน้อยจากวิบากแห่งกรรม บางคนเนี่ยพิการหนักกว่าเราเยอะแยะนะง่อยเปี้ยเสียขาพิกลพิการเป็นออทิสติกก็มีทุกคนมีความทุกข์เป็นของตนเองแต่ขอให้เราจำไว้ว่าชีวิตของเราทุกวันนี้ที่ทุกข์กันได้มันทุกข์เพราะเราเกิดถ้าไม่มีเราเกิดมาเราจะตาบอดได้ไหม ไม่ได้ เราตาบอดได้เพราะเราเกิดถูกต้องไหมถ้าไม่เกิดเราไม่จำเป็นต้องรับผลอะไรเลยเรามีความทุกข์ทุกวันนี้ได้เพราะเราเกิดใช่ไหมถ้าไม่มีการเกิดความเป็นเราเราไม่ต้องรับความทุกข์ร้อนในสิ่งใดเลยดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของพวกเราในปัจจุบันขณะคืออะไรยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่าความทุกข์ทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันเกิดได้เพราะเราเกิดถ้าไม่มีเรา จะมีใครให้ทุกข์ไหมก็ไม่มีใครให้ทุกข์ไม่มีเราเราก็จะไม่ทุกข์ดังนั้นหน้าที่เราสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าเราสามารถดับเหตุแห่งการเกิดได้เราจะไม่มีความทุกข์ร้อนสิ่งใดเลยเกิดขึ้นในจิตใจในชีวิตของเราอีกเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ยดับเหตุของการเกิดให้ได้เพราะเกิดนำมาซึ่งการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักนี่โทษของการเกิดดังนั้นเราทุกคนเนี่ยต้องพยายามมองเห็นโทษของการเกิดให้ได้ว่าการเกิดเนี่ยมันเป็นโทษเป็นภัยต่อการใช้ชีวิตของเราทั้งหลายอย่างไรแล้วเราจะเริ่มมองเห็นตามสัจจะความจริงได้ว่าสุดท้ายแล้วเราทั้งหลายเนี่ยมีเป็นกันได้ทุกข์ร้อนกันได้เพราะเราเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิด ตัณหาคือความอยาก ความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นในจิตในใจของเรา นั่นแหละทำให้เราเกิดมาในโลกปัจจุบัน ถ้าไม่มีการเกิดปรากฏ ย่อมไม่มีความเสื่อมปรากฏ ถ้าไม่มีตัณหาเกิดปรากฏ ย่อมไม่มีความยึดมั่นถือมั่นปรากฏเช่นเดียวกัน ดังนั้นกลับไปถามตัวเองว่า เวลาเรามีความทุกข์เราทุกข์เพราะมีความอยาก ใช่ไหมลองกลับไปถามตัวเราเอง ถ้าเราไม่อยากเราจะทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นได้ไหมสมมุติเราไม่อยากมีบ้าน เราจะทุกข์เพราะบ้านได้ไหมก็ไม่ได้ เราไม่อยากมองเห็น เราจะทุกข์เพราะการมองไม่เห็นได้ไหมก็ไม่ได้ ถูกต้องไหมเราไม่อยากมีสามีภรรยา เราจะทุกข์เพราะสามีภรรยาได้ไหมย่อมไม่ได้ ดังนั้นแสดงว่าไอ้ความอยากหรือตัณหาเนี่ยมันเป็นตัวพาไปทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ร้อนในปัจจุบัน แสดงว่าเราทุกข์ร้อนในปัจจุบันได้ เพราะเรามีความอยากของเราเองเป็นที่ตั้ง เราอยากให้เขาดีกับเรา แต่เขาไม่ยอมดีกับเราทุกข์ไหมทุกข์เราอยากให้เขาพูดดีๆกับเรา แต่เขาดูพูดดูถูกเหยียดหยามเราทุกข์ไหมทุกข์แล้ว แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ เราไม่ไปสนใจกับคำพูดของคน เราไม่ไปสนใจกับสังคม ใครจะเป็นอะไรยังไงปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งโลก แห่งสงสารแห่งวัฏวนของมัน เป็นไปตามกระบวนการแห่งความเป็นจริง ตามกระบวนการแห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าเรามองทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่า คนสันดานแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้ เรามีสันดานแบบนี้เราก็เป็นของเราแบบนี้ เราจะไปบังคับให้เขาเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเราก็ไม่ได้ และเราจะเป็นไปตามความต้องการของใครก็ไม่ได้ และต่างคนต่างคนจะเป็นความเป็นไปตามความต้องการของกันและกันก็ไม่ได้ เพราะอะไร แต่ละคนมีความอยากเป็นของตนเอง อาจารย์อยากกินน้ำเปล่า เราอยากกินเป๊ปซี่ เราจะบังคับให้การอาจารย์กินเป๊ปซี่แบบเราได้ไหมย่อมไม่ได้ พอเวลาอาจารย์ไม่กินตามเราเราเริ่มทุกข์ร้อนนะเริ่มทุกข์ร้อนอุ้ยทำไมไม่กินล่ะมันดีนะมันอร่อยจะตายทำไมไม่กิน อาจารย์ก็บอกอ่ะแล้วถ้ามึงไม่กินน้ำเปล่าแล้วน้ำเปล่ามีประโยชน์กว่าน้ำเป๊ปซี่ตั้งเยอะมึงก็กินตามกูสิ เห็นไหมต่างคนต่างมันมีความอยากของตัวเองเป็นที่ตั้ง มันจะเอาตัวเองเป็นหลักเป็นเกณฑ์ แต่มันไม่เคยสนใจเขาว่าเรากำลังเบียดเบียนเดือดร้อนเขาหรือเปล่า เราอยากให้ลูกเราเป็นคนดี แต่เวลาลูกเรามันไม่เป็นคนดี เราเกิดความทุกข์ร้อนนะ ก็เริ่มทุกข์ร้อนแล้วทำไมมึงไม่เป็นคนดีว่ากูสาเลี้ยงมึงมาแทบตายกูสาอดมื้อกินมื้อลำบากลำบนสุขเสียมึงเรียนแต่มึงไม่รู้จักเป็นคนดี เห็นไหมเราเริ่มยัดเยียดความเป็นคนดีให้กับลูกเรา แต่การที่ทำให้ลูกเป็นคนดีถือว่าเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดี แต่เราอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์คือใคร มันจะกลับมาเป็นเราเองที่เป็นคนทุกข์ถ้าเราปล่อยวางไม่ได้ ดังนั้นการเป็นแม่เป็นพ่อคนหรือการเป็นคนที่ใช้อยู่ในชีวิตปัจจุบันในโลก สิ่งสำคัญคุณธรรมจริยธรรมที่เราพึงจะต้องรักษาในปัจจุบันให้ได้คืออะไร พรหมวิหารสี่ หนึ่งเราทุกคนต้องมีความเมตตา เมตตาคือปรารถนาดีได้กับทุกคน เรามาทำอาชีพหมอนวด ที่เรามาฝึกฝนอบรมเรียนกันในวันนี้เรามีการทำเพื่อเลี้ยงชีพของตัวเองเพียงอย่างเดียว หรือเราปรารถนาดีต่อคนที่เจ็บป่วยได้ไข้แล้วเราศึกษาเล่าเรียนนี้เพราะเราต้องการส่งเคราะห์อนุเคราะห์ต่อคนที่เจ็บป่วยได้ไข้ปวดกระดูกปวดหลังปวดอะไรแล้วมันแก้อาการเหล่านั้นไม่หายแต่เรามีเจตจำนงเจตนาในการอยากแก้อาการของคนเหล่านี้ให้หายจากการเจ็บป่วยได้ไข้ด้วยสัพพวิทยาการที่เราเรียนรู้เล่าเรียนมาจากการนวดแผนโบราณนี้ถ้าเรามีเจตจำนงเจตนาแบบนี้นี่เรียกว่าลักษณะของคนเมตตา การได้รายได้ก็ส่วนหนึ่งของการได้รายได้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เราสมควรแก่การได้รับตอบแทนตามวิชาชีพที่เราศึกษาเล่าเรียนมาและลงมือลงแรงทำแต่ในเจตนาที่ถูกต้องอีกหนึ่งเจตนาคืออะไรเราควรแก่การตั้งเจตนาปรารถนาดีกับผู้ที่เรานวดถ้าเราปรารถนาดีกับทุกคนที่เขาเข้ามาพึ่งพาอาศัยเราให้เราเนี่ยมีโอกาสได้บริการเขาก็ตามมีโอกาสได้ช่วยเหลือพึ่งพากันก็ตามถ้าเราตั้งเจตนาถูกต้องว่าเรามีความเมตตาปรารถนาดีกับทุกๆคนที่เข้ามาแล้วเราตั้งใจเต็มใจในการรักษาเขาให้หายเจ็บป่วยได้ไข้เราคิดว่าคนคนนั้นจะกลับมาหาเราอีกไหม มันจะกลับมาอีกแน่นอนเขาจะกลับมาให้เรานวดซ้ำๆไหมถ้าเราจริงใจเต็มใจเขาย่อมกลับมาให้เรานวดซ้ำงานเราจะไม่ขาดตกบกพร่องเราจะมีงานไปตลอดเพราะอะไร เพราะเราจริงใจเรามีความเมตตากรุณาเกื้อกูลต่อคนที่มาให้เราเนี่ยบริการมารับบริการจากการที่เราเนี่ยนวดเขาดังนั้นถ้าเรามีเจตนาเจตจำนงอย่างถูกต้องมีความเมตตาปรารถนาดีต่อทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะวุ่นวายเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนแต่เราจะไม่เหนื่อยล้าในการลงมือกระทำในสิ่งนั้นเพราะเราทำด้วยความเมตตาสงสารต่อคนที่เจ็บป่วยได้ไข้เหล่านั้นมองเขาเป็นเหมือนคนไข้ของเราแม้เราไม่ใช่หมอแต่เราเป็นหมออะไร หมอนวด ถูกต้องไหมเรามีลักษณะของการแก้อาการตามแผนโบราณถ้าเราสามารถทำได้ตามเหตุปัจจัยเหล่านั้นคนที่เขามารับบริการจากเราเขาจะสามารถสัมผัสได้แล้วเราก็จะสามารถได้รับการตอบสนองต่อความต้องการตัวนี้ไปตลอดเราจะมีอาชีพไปตลอดชีวิตเพราะเรามีความซื่อสัตย์สุจริตเรามีความเมตตาเกื้อกูลต่อบุคคลที่เข้ามารับบริการกับเรานี่ตั้งเจตนาปรารถนาดีแล้วต้องปรารถนาดีอะไรให้เขาอาการดีขึ้นไม่ใช่ว่ายื้อยุดฉุดกระชากให้เขาเนี่ยกลับมารับบริการบ่อยๆด้วยการไม่ต้องนวดเต็มที่เขาจะได้มาบริการบ่อยๆไม่ใช่เราต้องรักษาเขาให้หายขาดเมื่อขาดแล้วเขาจะไปบอกต่อไอ้คนนี้มันอาจจะไม่มาแล้วก็ได้แต่มันจะไปบอกอีก100 คน1,000 คนให้กลับมารักษากับเราถ้าเรามีความซื่อสัตย์สุจริตแบบนี้แก้อาการได้หายขาดมันจะบอกปากต่อปากสุดท้ายจะมีลูกค้าเนืองแน่นเข้ามาหาเราเพราะอะไรแต่ละคนก็อยากจะพ้นทุกข์จากความเจ็บป่วยได้ไข้จากอาการเจ็บปวดรวดร้าวทางกายด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเมตตาเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลต่อคนทั้งหลายปรารถนาดีต่อทุกๆคนที่เข้ามาใช้บริการของเราไม่ว่าจะบริการด้านใดก็ตามถ้าเราทำได้แบบนี้เนี่ยเรียกว่ามีเมตตาและคือปรารถนาดีกับทุกๆคน สองเรามีใจกรุณาไหมกรุณาคือเรามีใจในการเกื้อกูลช่วยเหลือดูแลบุคคลคนนั้นด้วยความเต็มใจช่วยเหลือเขาแม้บางทีเราไม่ได้ปรารถนาว่าจะต้องได้ทิปไม่ได้ทิปจะได้เงินไม่ได้เงินบางอย่างก็ต้องทำฟรีเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการกรุณาต่อกันมาคนนี้มาบ่อยแล้วเดี๋ยวครั้งนี้นวดฟรีไปครั้งหนึ่งช่วยบริการเต็มที่หรือเกินเวลาไปนิดนึงเป็นบริการเสริมเข้าไป แบบนี้มันก็เป็นประโยชน์ต่อการที่เราจะบริการคนเหมือนกันมันจะเกิดความประทับใจเกินความคาดหมายนวดไปชั่วโมงหนึ่งแถมให้อีก10 นาทีเป็นการบริการเพิ่มเติมนวดอะไรก็ได้นวดหัวกระบาลก็ได้อะไรก็ได้ให้มันเกิดความผ่อนคลายไปตามเหตุตามปัจจัยทำอะไรแล้วก็ทำเสริมๆมันไป แต่อย่าไปนวดหามนวดหอยก็นะไม่ดีนะนี่นะใช้ไม่ได้นะต้องตั้งสติดีๆนะเรามองไม่เห็นจะไปคำผิดที่ผิดทางไม่ได้นะต้องตั้งสติดีๆเวลานวดนะ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราต้องตั้งสติสัมปชัญญะเวลาเรากรุณาเกื้อกูลต่อใครเราต้องกรุณาเขาด้วยความเต็มใจเต็มอกเต็มใจในการทำทำด้วยความหวังดีทำด้วยเจตนาดีทำด้วยสิ่งที่ควรแก่การทำอย่างถูกต้องจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเรากรุณาเกื้อกูลต่อทุกๆคนได้คือกรุณาคือการลงมือช่วยเหลือเราช่วยเหลือได้อย่างเต็มใจ แม้เราจะเป็นคนพิการทางสายตาแต่ไม่ได้หมายความว่าเราหยิบจับอะไรไม่ได้ถูกต้องป่ะอะไรที่เราสามารถทำได้ทำเลยทำตามความสามารถทำตามสติปัญญาของเราที่เราสามารถทำได้รุ่นน้องเข้ามาแนะนำรุ่นน้องรุ่นเก่าอยู่แล้วก็มีความเมตตากรุณาต่อรุ่นน้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเราช่วยตรงไหนได้เราก็ช่วยคำว่าการุณาคือลงมือกระทำในการช่วยเหลือเขาจริงๆช่วยเหลือในการให้กำลังอกกำลังใจช่วยเหลือในการดูแลกิจการงานช่วยเหลือในการแนะนำบอกกล่าวอะไรที่เราช่วยได้ช่วยเหลือด้วยความกรุณาเกื้อกูลเอ็นดูต่อกัน 3คือมุทิตา มุทิตาคือการให้กำลังใจแก่กันและกัน เวลาเราทุกคนเนี่ยเรามีความทุกข์เป็นที่ตั้งเวลาใครสักคนหนึ่งมีความทุกข์ในการใช้ชีวิตอย่าลืมหนุนใจให้กำลังใจแก่กันไม่ใช่ดีแต่ค่อนแขวะดีแต่ด่าทอต่อว่าดีนะนินทาว่าร้ายเราต้องให้กำลังอกกำลังใจซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันใครมีความทุกข์ถ้าเราเห็นอกเห็นใจให้กำลังใจเกื้อกูลแก่เขาได้ก็ให้กำลังใจกำลังใจแม้เพียงเล็กน้อยนะคือการให้ความจริงแก่กันเนี่ยก็จะสามารถหนุนใจคนคนหนึ่งให้สามารถมีชีวิตตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้อีกนะ บางคนเนี่ยท้อแท้ห่อเหี่ยวจิตใจมากหมดอาลัยตายอยากในการใช้ชีวิตไม่มีกำลังจิตกำลังใจในการดำเนินชีวิตแต่เมื่อได้ยินกำลังใจจากใครสักคนหนึ่งคำหนุนใจจากใครสักคนหนึ่งปรากฏชีวิตเขารู้สึกอยากอยู่ต่อเพราะเขารู้สึกว่าเขามีพวกที่เป็นลักษณะมีความยากลำบากแบบเดียวกับเขาแต่เขาสามารถที่จะให้กำลังใจกับเราได้ทั้งๆที่เขาก็ลำบากกว่าเราด้วยซ้ำแต่ทำไมเขาถึงพูดให้เรามีกำลังใจได้วะทั้งๆที่เขาก็ลำบากไม่ต่างจากเราแต่ทำไมเขาพูดให้เราฮีลใจกลับมาอยากใช้ชีวิตกลับมาอยากจะพัฒนาตัวเองให้มันยิ่งขึ้นไปได้ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งที่มีความทุกข์คนมีความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าให้กำลังจิตกำลังใจแก่ใครไม่ได้บางทีการที่เรามีความทุกข์อยู่แล้วเราเห็นคนอื่นมีความทุกข์กับเราแล้วเราเดินเข้าไปให้กำลังใจเขาบางทีเราอาจจะมีกำลังใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะบางทีเราอาจจะมีกำลังใจในการลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ บางทีเราเห็นคนนั่งเศร้าสร้อยหงอยๆแต่มันเห็นไม่ได้นอกจากก็ลืมไปคือบางทีเรารู้สึกสัมผัสได้จากการพูดคุยกันนะเนาะบางทีเราพูดคุยกันนะเรารู้สึกได้ว่าไอ้คนคนนี้มันกำลังมีความเศร้าเราจะมีสัมผัสของเราเนาะเวลาเราคุยกันเรารับรู้ได้มาว่าไอ้คนนี้กำลังมีความทุกข์บางทีคนที่มันมานวดมาใช้บริการกับเราอย่างเงี้ยพอเวลาเขามาใช้บริการกับเราปรากฏว่า คนนั้นก็เล่าความทุกข์ในชีวิตเราเราก็ทุกข์อีกคนที่มานวดกับเรามันก็ทุกข์มันก็ระบายความทุกข์ในครอบครัวมันมันก็มานั่งด่าผัวบ้างมานั่งด่าเมียบ้างให้เราฟังนินทาชาวบ้านมาให้เราฟังเราก็ต้องเอออหอหมกกูก็เลยนินทาร่วมกับมันซะเลยง่ายๆไหนๆก็นินทาแล้วกูก็จะได้แบบว่าให้ลูกค้ากูสนุกนิดนึง เวลาเราฟังคำนินทาใครเราจำไว้เราอย่าไปนินทาร่วมกับเขามันไม่ดีวิธีการทำยังไงเรารับฟังอย่างเดียวเอออห่อหมกได้แต่ไม่ต้องไปบริโภคร่วมไม่ต้องไปเห็นดีเห็นงามกับเขาใช่พี่คนสันดานแบบนี้นะพี่ต้องด่ามันปะชาดาถ้าเป็นน้องนะน้องจะด่ามันกลับเลยพี่ถ้ามันนวดกับน้องน้องจะจับเส้นตายให้มันเลยพี่ อันนี้ไม่ได้นะมันผิดวิชาชีพเราอันตรายอย่างยิ่งนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปบริโภคร่วมกับความรู้สึกของใครความรู้สึกของเขาปล่อยให้เขารับผิดชอบกับความรู้สึกของเขาเองแต่หน้าที่เราหนุนให้กำลังใจแก่เขาแสดงทัศนคติที่ถูกต้องอย่าไปใส่ร้ายป้ายสียุยงตะแคงล่วงให้มันเกิดการทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากให้มันเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราให้กำลังใจใครได้ก็ให้กำลังใจหนุนใจใครได้ก็หนุนใจตัวสุดท้ายคืออุเบกขาเราอย่าลืมด้วยว่าการใช้ชีวิตในชีวิตเราเราต้องมีความอุเบกขาเกิดขึ้นในใจด้วยนะอุเบกขาคืออะไรวางเฉยเวลาเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วทำทุกอย่างอย่างดีแล้วพิจารณาใคร่ครวญทุกอย่างอย่างแยบคายอย่างรอบคอบแล้วอย่าลืมวางใจเป็นกลางด้วยอย่าเอาอารมณ์ของเราเข้าไปบริโภคร่วมกับอารมณ์ของใครความทุกข์ของเขาไม่จำเป็นต้องไปแสดงความทุกข์ร่วมกับเขาความสุขของเขาไม่จำเป็นต้องไปแสดงความสุขกับเขาหน้าที่เราคืออะไรถ้าทุกข์เราเราทิ้งความทุกข์ให้เร็วถ้าสุขเราเราก็ทิ้งความสุขให้เร็วอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่ตรงกลางไม่ยินดีกับความดีไม่ยินดีกับความร้ายถ้าเรายินดีกับความดีวันหนึ่งไม่มีความดีเราจะเริ่มเกิดความทุกข์ใจถ้ายินดีกับความร้ายวันหนึ่งความร้ายมีมาอย่างเดียวไม่มีความดีมาเลยเราจะเริ่มสุขทุกข์ใจเพราะอะไร เพราะมันไม่เป็นไปตามความต้องการหรือไม่เป็นไปตามความปรารถนาหรือตามความพอใจของเราดังนั้นที่เราหน้าที่เราคืออะไรเมื่ออะไรจะเกิดเรายอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วปล่อยให้มันเปิดไปตามเหตุปัจจัยหน้าที่ของเราคืออะไรกลับมาแก้ไขสันดานคือการกระทำของตนเองอะไรมันจะเป็นเราแก้ไขได้ก็แก้ไขแต่อะไรที่เราแก้ไขไม่เราก็ต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็นเย็นให้พอให้ได้ในปัจจุบันเพราะถ้าเราไม่คิดจะปล่อยวางเราไม่คิดจะทำใจให้มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ปล่อยทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วไม่กลับมาแก้ไขการกระทำของตัวเองสุดท้ายแล้วปัญหาเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดความทุกข์ร้อนถ้าเราไม่ยอมวาง เราจะเริ่มทุกข์อาจารย์ยกตัวอย่าง ถ้าเราจับแก้วน้ำชาร้อนๆถ้าเราจับแก้วน้ำชาร้อนๆนะร้อนมากมือเราจะพองไหม มือเราจะพอง ถ้าเราไม่ยอมปล่อยเราจะเจ็บปวดรวดแล้วเพราะมือพองนี้ไปเรื่อยๆนะ มันจะเจ็บปวดรวดร้าวไปเรื่อยๆวิธีการปล่อยวางคืออะไรก็แค่วางแก้วร้อนๆลงเมื่อเราวางแก้วร้อนๆลงมือเราจะหายร้อนยัง หายร้อนเลยทันทีแต่ยังเจ็บแผลอยู่ไหม ยังเจ็บแผลอยู่เพราะแผลเรามันพุพองวิธีการคืออะไรช่วงแรกๆจะเจ็บก็เอายามาทาสมานแผลรักแผลรักษาแผลให้ดีแต่ผ่านไป2สัปดาห์3สัปดาห์แผลจะเริ่มหายไหมจะเริ่มหายวันหนึ่งความเจ็บปวดนี้จะหายไหมจะหายแน่นอนดังนั้นช่วงแรกการที่เราทิ้งสิ่งใด ที่มันทำให้เกิดความทุกข์ร้อนใจเดือดเนื้อร้อนใจมันจะยากลำบากต่อการทิ้งมันจะทุกข์ร้อนใจกับสิ่งที่มันกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันแต่วันหนึ่งถ้าเราวางมันได้ปล่อยมันไปแล้ววันหนึ่งเรารักษามันไปวันหนึ่งแผลนี้จะหายเป็นปลิดทิ้งอย่างแน่นอนแล้วเราจะกลับมามีความสุขได้เหมือนเดิมเราจะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติแบบมีความสุขแม้มันจะมีรอยแผลเป็นให้เห็นก็ตามแต่นั่นแหละเป็นตราสัญลักษณ์อย่างชั้นดีเลยว่าเราจะไม่หวนกลับไปทำสันดานชั่วๆเร็วๆเพื่อให้ตัวเองมีความทุกข์ร้อนอีกต่อไปในปัจจุบัน ดังนั้นหน้าที่เราคือเตรียมสติสัมปชัญญะของตัวเองกลับมาพิจารณาใคร่ครวญตามหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการในการใช้ชีวิตว่าเฮ้ยการใช้ชีวิตของเราทุกคนต้องมีความสุข ถ้าเราต้องมีความสุขนั่นหมายความว่าเมื่อความทุกข์เกิดเมื่อไหร่ทำอะไรรีบไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกแห่งความทุกข์ในใจเรา เวลาเราเลือกถ้าเราเลือกได้เราจะกินของอร่อยหรือเราจะกินของไม่อร่อย ทุกคนจะเลือกกินของอร่อยถูกไหมแล้วทำไมเวลาเราใช้ชีวิตเราไม่เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นความสุขทำไมเราไปเลือกเอาสิ่งที่เป็นความทุกข์ทั้งที่ความทุกข์อร่อยไหม ไม่อร่อยเลยโคตรขมขื่นเลยถูกต้องไหมแต่แดกไหมโอ้โหแดกประจำเลยชอบมากความขมเนี่ย ขมบ้างก็ได้มาละอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายแล้วมันทุกข์ไหมทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจไหมเดือดเนื้อร้อนใจแต่คำถามคือทำไมเราไม่เลิกในการเสพความทุกข์นั้นเราก็ยังเสพในความทุกข์นั้นไม่เลิกเพราะอะไรเพราะบางทีเราเห็นแต่รสอร่อยของมันในวันที่มันมีความสุขมันหอมหวานไหมหอมหวานมากแต่ในวันที่มันมีความทุกข์มันขื่นขมไหมขื่นขมมากแปลว่าเราเสพแต่ความสุขอย่างเดียวแต่เราไม่ยอมมองเห็นโทษของความสุขนั้นว่าวันหนึ่งข้างหน้ามันจะปรับเปลี่ยนไปเป็นความทุกข์ก็ได้ เราจำไว้ทุกๆความสุขในชีวิตเรามันไหลลงสู่ความทุกข์เสมอ แม้จะเป็นความสุขขนาดไหนเดี๋ยวมันก็ทุกข์เราเอาเงินไปซื้อความสุขในการใช้ชีวิตของเราเมื่อเงินหมดทุกข์ไหมทุกข์แล้วไหนว่าสุขจริงล่ะมันสุขปลอมมันสุขเทียมมันไม่ใช่สุขจริงเพราะมันสุขประเดี๋ยวประดาวด้วยการเอาเงินไปประคับประคองไว้พอเวลาเงินหมดมันก็กลับมาทุกข์ร้อนเหมือนเดิมแสดงว่าเราไปสรรหาเอาเงินไปซื้อความสุขมาความสุขไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่ความทุกข์เราต้องไปหาเงินซื้อมันไหม ไม่เห็นต้องซื้อเลยมันมาของมันเองตามอัตโนมัติทำไมเราไม่ทำให้ความสุขมันมาแบบนั้นบ้างด้วยการไม่ต้องเอาเงินไปซื้อหาความสุขออกมาปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองตามอัตภาพเหมือนความทุกข์ที่เกิดขึ้น สุขเกิดขึ้นจากอะไรจากการปล่อยวางแค่เราวางทุกอย่างสุขก็เกิดขึ้นตามอัตโนมัติแล้วไม่ต้องไปยึดถ้าเรายึดว่าความสุขเราอยู่ที่ทะเลเราต้องเสียเงินไปทะเลไหมต้องเสียเงินไปทะเลถ้าเรายึดว่าความสุขเราอยู่ตามห้างสรรพสินค้าความสุขเราอยู่ที่น้ำตกความสุขเราอยู่ที่ป่าเขาความสุขเราอยู่ที่เที่ยวห้างเที่ยวผับเที่ยวบาร์ความสุขเราคือการถูกหวยแสดงว่าถ้าเราไม่ถูกเราจะมีความทุกข์แสดงว่าเราไม่เจอทะเลเราจะมีความทุกข์แสดงว่าเราไม่เจอภูเขาใบไม้ใบหญ้าห้างสรรพสินค้าเราจะมีความทุกข์แต่คำถามคือเราสามารถหาเงินไปซื้อเอาความสุขเหล่านั้นได้ตลอด24ชั่วโมงไหม ไม่ได้เมื่อไม่ได้ถ้าเราอยากมันมากๆความทุกข์ร้อนในใจเราก็ยิ่งเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่มีความอยากเราแค่ใช้ทุกอย่างไปตามอัตภาพใช้ทุกอย่างไปตามความเป็นจริงมันจะมีมาก็มีมามันจะไปก็ปล่อยให้มันไปเวลามีอะไรใช้ก็ใช้ไม่มีอะไรใช้ก็ไม่เป็นไรถ้าเรายอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแบบนี้ได้เราจะมีความสุขที่สุดเลยเพราะอะไรเราจะสุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นเราจะสุขจากการปล่อยวางเราจะสุขจากการยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วใจเราจะมีความสุขแบบโคตรๆทุกวันนี้อาจารย์ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ยึดมั่นถือมั่นน้อยลงมากยิ่งยึดมั่นถือมั่นน้อยลงเท่าไหร่ยิ่งอยากน้อยลงมากเท่าไหร่ความทุกข์ร้อนยิ่งน้อยลงขึ้นเท่านั้น ถ้าสมัยก่อนอาจารย์นี่อยากทุกอย่างอยากได้อยากมีอยากเป็นทุกอย่างเป็นหนี้เป็นสินทุกอย่างเพื่อจะตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองแล้วถ้าจะเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ด้วยไม่มีการรอคอยใดๆทั้งสิ้นเวลาเรารอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งมันทุกข์ไหมทุกข์มันดีดดิ้นมันอยากจะได้แต่มันไม่ได้มันยิ่งทุกข์ร้อนแล้วมันก็จะพยายามทุกทางในการขวนขวายเอาสิ่งนั้นมาเป็นของตนเองแล้วมันจะขวนขวายทุกอย่างจะเป็นหนี้กูก็ยอมจะล่มจมกูก็ยอมแต่ขอให้ได้สิ่งนี้มาตอบสนองต่อความต้องการของตนเองแต่เมื่อเอามาวางอยู่ข้างๆเราหันกลับไปมองภาระปัญหาเต็มไปหมดเลยเราก็จะเริ่มคิดว่ากูเอามาทำอะไรวะเนี่ย เราก็จะเริ่มใช้คำว่าอะไรรู้งี้กูไม่น่าซื้อเลยรู้งี้กูไม่น่าทำเลยรู้งี้กูไม่น่าไปแสวงหาสิ่งเหล่านี้มาเลยเราจะใช้คำว่ารู้งี้ตลอดเวลาแต่แก้ไขอะไรทันไม่ทันแล้วเพราะอะไรมันรู้งี้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นมันคงไม่มีคำว่ารู้งี้ถูกต้องไหมแสดงว่ามันทำจนจดส้นกระบวนความไปแล้วมันถึงต้องมารับผลของการกระทำเราจำไว้เราไม่อยากรับผลในการกระทำใดของตัวเราเราอย่าไปสร้างเหตุแห่งการกระทำในสิ่งนั้นถ้าอยากรับผลในสิ่งใดไปสร้างเหตุแห่งการกระทำในสิ่งนั้นอยากรับผลการกระทำดีไปสร้างเหตุแห่งการกระทำดีอยากรับผลของการกระทำเลวไปสร้างเหตุแห่งการกระทำเลวเรากระทำกรรมใดไว้เราย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นไม่ว่าจากการกระทำใดก็ตาม ดังนั้นหน้าที่เราคือเริ่มต้นในการกลับไปยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงปล่อยทุกอย่างไปตามเหตุตามหลักเกณฑ์หลักการในการใช้ชีวิตแล้วเราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตแบบมากมากแบบมากที่สุดไม่มีใครกระชากหรือขโมยเอาความสุขจากใจเราไปได้เขาจะขโมยเอาสมบัติพัสถานในชีวิตเราขโมยลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงเราไปแค่ไหนก็ตาม แต่เขาขโมยความสุขในใจเราออกไปไม่ได้เลยเขาขโมยคุณงามความดีออกจากชีวิตเราไปไม่ได้เลยและเขาก็ขโมยเอาความชั่วช้าเลวทรามของเราไปไม่ได้เช่นเดียวกันดังนั้นเราทำกรรมใดคือการกระทำใดเราต้องรับผลของกรรมคือการกระทำนั้นเสมอ ให้เรายอมรับแบบนี้ไปตามความเป็นจริงถ้าเรายอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงได้สติสัมปชัญญะเราจะตั้งมั่นความสุขเราจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วแน่นอนมั่นคง